สวัสดีครับพบกับโม้ฟุตบอลนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ <coughs> ครบหนึ่งสัปดาห์กับโม้ฟุตบอลของพวกเราพอดีนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามการรับชมด้วยนะครับผมยังไงก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลรวมถึงข่าวสารที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้แล้วก็ในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ไปเริ่มไปที่ผลการแข่งขันฟุตบอลกันก่อนเลยนะครับเริ่มกันที่ฟุตบอล ช้าง เอฟ เอ คัพนะครับ รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการแข่งขันกันทั้งสิ้น สิบหก คู่นะครับ ไล่ตามช่วงเวลากันเลยนะครับเริ่มที่คู่เวลา สิบห้านาฬิกานะครับมีทาง สิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับแพ้กับทางการท่าเรือไปสองประตูต่อสี่ครับ บางกอก เอฟ ซี ครับก็เสมอกับลำพูนวอริเออร์ไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เป็นทางลำพูนวอริเออร์นะครับเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษไปสามต่อหนึ่งครับ สงขลา เอฟ ซี ครับถล่มเอาชนะขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านแพ้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับโดย บี จี ปทุมได้จากชาตรีชิมทะเลนะครับเมื่อวาน บี จี ก็พักตัวหลักหลายตัวเช่นกันนะครับผมก็มีโอกาสได้ติดตามนะครับ ก็ทางธีรศิลป์แดงดาเนี่ยได้ลงประมาณนาทีที่หกสิบกว่าๆแล้วนะครับ มหาสารคามสาม ใบเถานะครับ เสมอกับทางด้าน เอส ซี จี เมืองทองเอ้ยไม่ใช่เมืองทอง เอส ซี จี เมืองทองขออภัยด้วยนะครับเป็นเมืองทองยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ต่อเวลาเป็นเมืองทองเอาชนะ สองศูนย์ นะครับ พิษณุโลก เอฟ ซี ครับแพ้กับอุทัยธานีหนึ่งประตูต่อสี่นะครับทำให้อุทัยธานีเนี่ยล้างตาได้นะครับหลังจากที่สุดสัปดาห์เนี่ยเป็นทางทีม พิษณุโลกนะครับที่เอาชนะไปนะครับ โปลิสเทโรครับเอาชนะขอนแก่น ยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ นะครับได้จากเทียเทพวิโนไทยนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับผมก็ได้ติดตามด้วยนะครับเมื่อวาน หนองวัวพิชยะนะครับชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะพรามแบงคอกห้าประตูต่อศูนย์นะครับ สมุทรปราการซิตี้ชนะราศีสไลยูไนเต็ดสองต่อศูนย์นะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ ล้มรองแชมป์เก่าชลบุรี เอฟ ซี ไปสองต่อหนึ่งนะครับทำให้ชลบุรีรองแชมป์เก่าตกรอบเรียบร้อยนะครับผม ลำปาง เอฟ ซี ครับ อันนี้เป็นฟุตบอลนะครับได้ยินสกอร์แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับนึกว่าฟุตซอลเนาะฟุตบอลเป็นลำปาง เอฟ ซี ชนะนนทบุรี นนทบุรียูไนเต็ดสบุญมีฤทธิ์ไปเก้าประตูต่อหกนะครับโอ้โหยิงกันถล่มทลายมากนะครับสิบห้าประตูเลยทีเดียว สุพรรณบุรีครับชนะชัยนาทยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์นะครับ นครราชสีมามาสด้า เสมอกับนครปฐมยูไนเต็ดในเวลาเก้าสิบนาทีศูนย์ต่อศูนย์นะครับแล้วก็ต่อเวลานี้เป็นทางนครราชสีมามาสด้าเอาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดถล่มเอาชนะ พัทยาดอลฟินไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับจ่าฝูงลีโวไทยลีกเอาชนะจ่าฝูงมังกรฟ้าลีกโซนภาคตะวันออกไปห้าต่อศูนย์นะครับผม แล้วก็ราชบุรีมิตรผล แพ้ให้กับทางด้านของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าไปศูนย์ต่อสี่นะครับ นี่ก็คือผลของการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ มากันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผม ก็ อินเตอร์มิลานครับชนะชัคตาร์โดเนตสองต่อศูนย์นะครับ <coughs> มีทางเรอัลมาดริดนะครับเอาชนะทางด้านของเชอริฟไปสามต่อศูนย์ครับ ทรัคบูสครับแพ้กับทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกไปศูนย์ประตูต่อห้าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงไปสองประตูต่อหนึ่งครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับบุกไปเอาชนะเบซิกตัสถึงถิ่นสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนครับเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามประตูต่อหนึ่งครับ ปิดท้ายกันที่กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่ม B หงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี ปอร์โต้ไป สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ ทางด้านของ แอตเลติโกมาดริดครับ แพ้ให้กับ เอ ซี มิลานไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ มีฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับที่มาแข่งขันกันในวันนี้ด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้สิครับโอ้ขออภัยด้วยนะครับ มีหนึ่งคู่ก็คือสปาร์ตักมอสโกนะครับ เอาชนะทางด้านของนาโปลีไปสองต่อหนึ่งนะครับผม มาดูข่าวความความเคลื่อนไหวนะครับก่อนที่จะไปติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ แน่นอนครับเรื่องของ เชลซีนะครับอาจจะต้องเสียเบนชีเวลไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ทางชีเวลเนี่ยเจ็บนะครับจากเกมที่เชลซีชนะยูเวนตุสสี่ต่อศูนย์นะครับก็แฟนเชลซีนะครับก็ต้องรอฟังข่าวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันที่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังเล็งๆกุนซืออยู่เมื่อวานเนี่ยตอนบ่ายคือมี มีข่าวนะครับออกมาว่าแบบโปเชตติโน่เองก็ยังสนใจนะครับ เออยังยังยังมีความสุขดีกับการที่ทำงานที่ พี เอส เช นะครับผม ตอนนี้ก็ยัง ไม่แน่นะครับว่าจะเป็นใครที่จะได้มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ที่แน่ๆวันอาทิตย์นี้จะเจอเชลซีนะครับก็ยังเป็นไมเคิลคาริกอย่างแน่นอนนะครับ มาดู วงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับมีการประกาศรายชื่อสามสิบผู้เล่นนะครับที่จะ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับไปเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับระหว่างที่ห้าธันวาคมถึงหนึ่งมกราคมนะครับ โดยการนำของทีมชาติไทยชุดนี้ก็มีผู้จัดการทีมอย่างคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับผู้แล้วก็กุนซือหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือ มาโนโพกิ้งนะครับ ชาวเยอรมันอดีตกุนซือของทาง True Bangkok United นะครับ ส่วนรายชื่อผู้เล่นนะครับก็มีผู้รักษาประตูนี่มีอย่างศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฉัตรชัยบุตรพรหมจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์จากสโมสร โอ เอช ลูเวนในเบลเยียมครับ กองหลังครับมีธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมอนิเอลทอมเบียจากแบงคอกยูไนเต็ดทริสตองโดจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดพิรพัฒน์นชยาจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ เอเลียสดอเลาะจากการท่าเรือ เอฟ ซี ฟิลิปโรเลอร์จากการท่าเรือ เอฟ ซี โจนาธานเข็มดีครับจาก โอ บี โอ เดนเซ่นี่คือเซนเตอร์จากชุด ยู ยี่สิบสามนะครับ ชาวเดนมาร์กลูกครึ่งเดนมาร์กไทยเดนมาร์กนะครับ กองกลางครับมีชนาธิปสงกสินจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้สุภโชคสารชาติจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากชลบุรี เอฟ ซี กฤษดากาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี ครับสารัชอยู่เย็นจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์จากปทุมยูไนเต็ดครับบดินทร์ผาลาจากการท่าเรือ เอฟ ซี ครับปกรณ์เป็นพรักจากการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์จากแบงคอกยูไนเต็ดครับปกเกล้าอนันต์จากแบงคอกยูไนเต็ดครับ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลจากเชียงรายยูไนเต็ดครับศิวกรเตียตระกูลจากเชียงรายยูไนเต็ด วีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ดครับพิชาอุตราจากเมืองทองยูไนเต็ด นี่ก็คือแผงกองกลางนะครับ กองหน้าก็จะมีธีรศิลป์แดงดาจาก บี จี ปทุมนะครับมีสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์แล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ โดยนักเตะทั้งหมดนะครับก็จะเดินทางมาเก็บตัวในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมเอ้ยยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับขออภัยนะครับหลังจากที่ แข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกในวันที่ยี่สิบแปด ก็คือวันอาทิตย์นี้นะครับจบ matchday ที่สิบห้านะครับผม แล้วก็จะเดินทางไปสิงคโปร์นะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับโดยเกมแรกเนี่ยเราจะประเดิมสนามด้วยการพบกับทีมชาติติมอร์เลสเต้นะครับในเย็นวันอาทิตย์ที่ห้าธันวาคม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง ช่องเจ็ดสีได้นะครับแล้วก็ออนไลน์ก็ทางบักบูทีวีรายการนี้ก็บักบูทีวีจะถ่ายทอดสดทุกคู่นะครับที่มีทำการแข่งขันนะครับผม มาดูกันที่ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ มีการแข่งขันฟุตบอลถ้วยยุโรปอีกสองถ้วยจิ๋วๆถ้วยเล็กๆนะครับ ก็ จะเป็นการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ มีเวลาศูนย์นาฬิกาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับไล่ยาวไปเลยก็จะมีโลโคโมทีฟมอสโกครับเจอกับลาซิโอครับ มิทิแลนด์ครับเจอกับสปอร์ติ้งบรากา ราปิดเวียนนาครับพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนี่เป็นตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกนะครับ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีอยู่นะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจะพบกับเซลติกนะครับ เรอัลเบติสครับเจอกับเฟเรวาลอสครับ เซอร์เวนาสเวสดาจากเซอร์เบียนะครับจะเจอกับโรโดโกเรตครับ ดินาโมซาเกร็บครับพบกับเกงจากเบลเยียมนะครับ การาตาซารายครับเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์ แล้วขยับมาที่เวลาสามนาฬิกานะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับลีเกียวอร์ซอครับผม โมนาโกครับเจอกับเรอัลโซเซดัดเกมนี้ก็น่าดูนะครับเป็นตัวแทนจากฝรั่งเศสพบกับตัวแทนจากสเปนนะครับผม โอลิมเปียกอสครับ เจอกับเฟเนบาเช่ครับผม สามนาฬิกาเช่นกันนะครับเป็น พี เอส วี จากเนเธอร์แลนด์นะครับเจอกับสตรวมการ์ดจากออสเตรีย เรนเจอร์สครับเจอกับสปาร์ตาพรากครับบรอนบี้เจอกับทางด้านของลียงครับโอลิมปิกลียง แล้วก็มีไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพบกับ อันเวิร์ปจากเบลเยียมรอยัลอันเวิร์ปจากเบลเยียมนะครับ มาที่ฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เริ่มเล่นคู่แรกในเวลาเที่ยงคืนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคอร่า เจอกับปาติซานนะครับ ไครัตจากคาซัคสถานครับเจอกับบาเซิลนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอยู่นะครับ ขยับมาที่ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เอส เจ เค เฮลซิงกิเจอกับอารัตเคอร์ ลินคอนเรดอินนะครับจะพบกับทางด้านของโคเปนเฮเกน มัคคาบี้ไฮฟาครับจะพบกับโอนิโอเบอร์ลิน มูราเจอกับทางด้านของสเปอร์นะครับ เกมนี้ก็ให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับแฟนไก่ในทอง ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ คาราบักครับเจอกับโอโมเนียนิโคเซียเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกันนะครับ แรนจากฝรั่งเศสเจอกับวิทเทสจากเนเธอร์แลนด์นะครับผม สลาเวียปาร์คครับพบกับเฟยนูร์ด ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกัน ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกันครับสโลวานบราติสลาวาจะพบกับ พี เอ โอ เค ซาโรริกานะครับ ตีสามตรงครับคู่ดึกเลยนะครับก็จะมีอาราโทเซสครับเจอกับเกน โรม่าครับพบกับซอยา โบโดกรินครับนี่ครับโบโดกรินนี่เคยอัดโรม่ามาหกต่อหนึ่งครับจะเจอกับ ซี เอส เค เอล โซเฟียนะครับ ยาโบเนกครับยาโบรเนกเนี่ยนะครับจะเจอกับอาเซกอักมา มัคคาบี้เทนอาวิฟครับจะเจอกับ แอล เอส เคลินส์นะครับ แรนเดอร์ครับจากเดนมาร์กเนี่ยนะครับจะเจอกับทาง ซี เอฟ อาร์ Cruise นะครับ นี่ก็คือผลของไอโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันแล้วก็ข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ